มาลุ้นกันนะครับเพื่อนๆว่าทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ในกล่องนี้นะครับ จากอยุธยานะครับ คิดแล้วนะครับ จะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามารวมพร้อมๆกันเลยนะครับ สองร้อยบาทนะครับ บวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท บวกด้วย สี่ร้อยสิบ บาท บวกด้วย หนึ่งร้อยหกสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกด้วย หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่สิบห้า โอเค รวมทั้งหมดนะครับ คร่าวๆนะครับ น่าเดี๋ยวจะจิ้มอีกหนึ่งรอบได้ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวจิ้มอีกหนึ่งรอบนะครับ สองร้อย บาท บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ร้อยเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่สิบห้า เอ๊ะ ทำไมรอบนี้ได้แค่ หนึ่งพัน กว่าบาท ทำไมรอบนี้ได้แค่ หนึ่งหกสามห้า เดี๋ยวจิ้มใหม่อีกทีนึงเลยนะครับ โอเค สองร้อย บาท บวก หนึ่งร้อยหก ยี่สิบ บวก สี่ร้อยสิบ บาท หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สี่สิบห้า ปึ๊บ โอเค ยอดสุทธินะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ ก็คือกล่องนี้นะครับ ที่เพื่อนๆส่งมาขายกันทั้งกล่องเลยนะครับ ได้ไปทั้งหมด หนึ่งพัน นะครับ หกร้อยสามสิบห้า บาทครับ ขอบคุณคุณทิตยาจาก อ่า อยุธยามากๆครับ สวัสดีครับ